สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มาพบกับช่องแม่เจดพาโชคนะคะ ในวันที่ 24 ตุลา2564 นะคะ เมื่อนี้นะคะแม่เกดก็ได้มาหาแนวทางนะคะ มาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เป็น แหล่งใหม่นะคะ เป็นแหล่งใหม่ได้ยินข่าวว่า หลวงพ่อเณรนะคะ เพิ่นให้ถูกมาแล้ว2 งวดติดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ผิดต่อกันปฏิยักเทียกันจังว่า อันนี้ก็
บ่เคยจักเที่ยแม่นบ่ครับ
บ่ยังกินไรก็สองงวด
ค่ะ
ยังงวดเดียว
ปีหนึ่งนี่ปีหนึ่งนี่ย่างพลาดก็พลาดสองงวดแม่นบ่ครับ
เลขเด่นมันเล่นนี่
อืม
เลขเด่น
อืม
แต่ว่าตกมาปีนี้ผิดสามงวดแล้ว
สามงวดซ้อนแล้ว
ผิดสามงวดซ้อนบาดนี้มันสิเข้าตลอดเดะบาดนี้
อัน บันบ่ออกง่ายหรอก
โอ้ อาจารย์ว่าบ่ออกง่ายว่าซั่น
เพราะว่าเลขเด่นมันบ่เคยผิดกันผิดกับตอนเนี่ยกันนั่นสิถาม
อืม
มันเข้ากัน เข้าตอนเนียงนี่ดอก
อืมบาดนี้คันได้เข้านี่หลุดยากเดะเนาะครับเนาะเพราะว่ามันพลาดมาละสามงวดอะเพราะว่าปีนี้พลาดสามงวด
เพราะว่ามันผิดแต่ละแต้ม
โอ้ผิดทีละแต้ม ผิดทีละแต้มเนาะครับเนาะ
ก็
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็สิผิด บ่เกินสองงวดแต่ว่าปีนี้มันผิดสามแล้ว
ว่างนี่ล่ะว่างสองสาม
บาดนี้ผิดมาสามแล้วบาดนี้ก็เข้ามาสองเนาะ
เริ่มก็
ก็เริ่มแล้วเริ่มเข้ามาสองงวดแล้ว
มันหันกระเด็นมัน7กับ4บางหันมันก็เข้า7 2บท
โอ้เข้า 72คน
อืม
ไปเขียนไว้อยู่ บ่ได้บอกผู้ใดดอก
อืม
แต่ของก็ว่าสิบ่ซื้อ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างมันบ่ค่ะเนี่ย
บนเป็นบนล่างบนล่าง
อืม
อืม เลข
บ่ต้องกลับบ่ค่ะ เมื่อกลับ
ก็
ก็กลับแน่
มันบ่แน่นอนอันนี้
บ่แน่นอนโอ้กลับตัวไว้นำก็ดีเนาะค่ะ
อืมบ่แน่นอน
แต่ว่าตัวที่มากไว้น่ะตัวเน้นกลับไว้แน่เน้น
ตัวเน้นกลับไปแน่
โอ้ค่ะ
ตัวขีดกับบาทด้วย
ค่ะ
มันประกบได้ ว่ามันก็เข้าบน
ค่ะ
ล่างล่างก็ ประกบล่างบ่เข้า
อืม
บาดนี้คันได้เข้านี่สิยาวเลยเดะเนาะครับเนาะ
ยาวคันบ่เป็นคือเก่า
ยาวเลย เออ
ค่ะ
เป็นนำเพิ่น ย่านได้เงินเขาวัดบ่
บ่
ว่าอยู่เด้
เออแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
เพิ่นบ่มาเขาหรอกคันเพิ่นอัน มาหาบ่เข้า
ค่ะ
ลุยแต่ละแต้มเห็นบ่
อืมครับแม่นอยู่ผิดทีละแต้ม
อืม ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ปู่ฝันดีบ่เจ้าค่ะ
ก็ฝันดีอยู่ว่าหั่นงวดก่อนฝันว่า ได้ปลาเรือตัวใหญ่
อืม
อืม
ออกตัวเก่าว่าแปดอีหยังเนาะซั่นว่า
83
ออกตัวเก่า
<laughs> ออก83แล้วบ่ออก38
ค่ะ
โอ้ยฟันแม่นอยู่ตัวซั่นนี่ฟันก็ได้ ฟันว่าอั่นฟันตาได้ป่า
นี่เฮ็ดด้วย 8มีแน่นอนแล้วมาใส่อัน ประกบกัน ว่าเลขตัวเก่าผมก็เลยใบผู้ใดไปเขียนไว้
โอ้เขียนไว้อยู่แต่บ่ได้ ให้ญาติโยมเลย เพราะอันเป็นเลขตัวเก่าเนาะครับเนาะครับบ่มั่นใจปานใด
38 27ก็เขียนไว้
27ก็เขียนไว้
งวดก้อนก็เขียนไว้ เขาอยู่ เจ้าของว่าบ่ซื้อออกพรรษาแล้วงวดนี้ละสิแม่นคือกันล่ะ
ค่ะ
<laughs> บ่ได้ขี้เกียจติ
เมียนเนี่ยงวดเนี่ย
เออ แต่ว่าวัดปูไส้บัดใดทั้งลอตเตอรี่ทั้งนั้นเนาะครับเนาะ
อืม
ผู้ว่าผู้คนถือ
คือผู้ละแสนกว่าเนาะครับเนาะผู้ละแสนกว่า200,000
แสน เพิ่นฝันผู้ว่าผู้คนฝันอัน เพิ่นฝันว่าได้เลข72ฝันจังไดก็
อืม
บ้านผู้ไปขายก็เลยไปเรียกผมก็เด่นเด่นว่าซั่นเด้3ว่าซั่นเด้
อืม
สิเอาใส่เราเอาสิเอา3ใส่ใส่เราว่าซั่น เอาใส่ทั้งหน้าเลยผู้ว่า 327ก็
โอ้
ห่วยถือทั้งโต๊ะทั้งเต่งทั้งลอตเตอรี่ มันก็ได้แสนกว่า
คือฮอด38
ถือฮอด ถือบ่ถือตะบนถือทั้ง3ตัว2ตัว
ถึกตัวหน้าตัวหลัง
บ่แล้วถือ372นี่
โอ้
ลอตเตอรี่บ่ได้เด้ครับ
ลอตเตอรี่ก็ได้บ่คนละอัน
โอ้คนละชุด
คนละใบ
ความหมายว่าเพิ่นถือสองอย่างนะ
โอ้ถือทั้งสองอย่าง
ลอตเตอรี่มันก็ถือตัวหน้าตัวหลังได้เงิน
โอ้ถือเลขท้ายเลขหน้า
ได้เงินเกือบ20,000ลอตเตอรี่แล้วเงินลอตเตอรี่
บาดมาถึงใต้ดินอีก
ได้ดินอีก3ตัวทั้งโตทั้งติ่ง
ป๊าด
ว่าพวก
ถือตัวทั้งติ่งมันเลย
เป็นปูเพิ่นได้เขียนเนาะ
นี่
มันจะเอาคือกันล่ะท่านเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ปู่ก็สิเอาแขนๆคือกันแม่นบ่
<laughs> วันนี้ก็เกี่ยวคือกัน
เอาให้ได้ซาเลยเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
เอาแม่นโยมเพราะว่า
ค่ะ
ขั้นเข่าแล้วจิตยาวเลยบัด ขั้นเข่าแล้ว
อืม
นี่น้อยได้ตัวใดบ่ว่าท่านได้ถาม
โอ้
ค่ะ เน้นหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาวันศีลเจ้าค่ะ ตอนนั้นก็โทรมาถามเพิ่นอยู่
โอ้ที่โทรมาอยู่บ่
ค่ะ โทรมา
นี่หน่อยเพิ่นไปนั่งเอาเนาะ
นั่งเอาอยู่หินตูด
เพิ่นไปนั่งเอาอยู่หิน แต่ว่าสู่นั้นบ่ได้ ต้นตะเคียนต้นนั้นเนาะ
อ่ะ
ต้นตะเคียนคอมเมนต์มันบ่มีผู้พาเพิ่นไป
พูน อยู่พูนไก่
บ่มีคนพาเราไป
อืม
นวดเพิ่นน่ะเป็นรูปเอาเพิ่นก็ได้2 3
งวด23ผมไปเอาอยู่ต้นตะเคียนในงวด 23
ไปนำกันล่ะไอ้รูปรวยๆอยู่
ค่ะ <laughs> หลวงพ่อบ่ได้เลยตะเน้น <laughs> ค่ะ
อืม
พอบ่เสียลูก
ค่ะ
ไปบอกถ้าบ่ถือว่าได้กินข้าวเด้
<laughs>
ก็หยอกกันซื่อๆ
ค่ะ
ก็ถือของแกอีก
ค่ะ มันก็คือว่าแหล้วเนาะแนวทางเนาะปู่เนาะมันก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะค่ะ
ว่าเป็นของว่ายังยื่นว่าแน่นอนหรอกคือ
แม่นค่ะ
ของมีแก่นสารนี่ยังล่ะ
ค่ะ
อาศัยดวง
อาศัยดวงอาศัยนั่นเอาเนาะปู่เนาะดอกไม้สวรรค์คือเพิ่นว่าเนาะ
เงินเทวดา
เงินเทวดา เงินเทวดาได้ยาก
แม่นอยู่ค่ะ
แล้วแต่ดวงวาสนาไปมัน
อันดวงมีอัน ไปซื้อจังซี่เขาก็บางเที่ยก็ เอามาคืนก็มีตัวถือก
ค่ะ
หลายงวดแล้วก็ได้
อืมค่ะ
ที่จริงสิถือหลายงวดแล้วนี่ทั้งเขาอั้นเลขก็เลย
ค่ะ
มันไปซื้อแล้วเลขสิออกยังเอามาคืนเฮา
คืนละติโอ้
คืนมันคืนตัวถือกเบิด
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่เกดจะมาสรุปนะคะ สรุปตัวเลขนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่หลวงพ่อเณรให้มาเนาะค่ะท่านผู้ชม บนนะคะก็มี25 24 05 57นะคะท่านผู้ชม แต่ว่า หลวงพ่อเณรบอกให้เด่น05นะคะ เด่น05เลขล่างนะคะ มี19 49 29 09นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นให้เด่นมานะคะ มี5กับ9นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ งวดนี้นะคะก็เป็นงวดที่3แล้วนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่3แล้ว แม่เกดเลยเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะเนาะ ทุกตัวเลขนะคะ ที่แม่เกดได้หามาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดมักกะจัดนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดบ่มักกะผ่านนะคะ นี่แหละค่ะตัวเลขของหลวงพ่อเณรนะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้นะคะแม่เกดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ให้ร่ำๆรวยๆปังๆไปนำกันเด้อจ้างวดวันที่1พฤศจิกายน2564นะคะ ค่ะ ไปเบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อจ้านี่แหละค่ะตัวเลขของหลวงพ่อเณรนะคะ สุดท้ายนี้แม่เกดก็ขอตัวลาก่อนนะคะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ